สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงครับผมวันนี้เราจะมาประมวลผลกิจกรรมใหม่ของเกม Yulgang ครับผมอันดับแรกเลยครับผมนะฮะก็มาที่หน้าเมืองฮอนบันเนี่ยถ้าเรากดปุ่ม print screen เนี่ยครับผมเราก็จะได้ buff ดังต่อไปนี้ครับผม EP 50% ครับชิด 50% โจมตี monster ขนาดใหญ่บวก50 50 นะครับผมนะเราป้องกันด้วยนะฮะ เอาแล้วผมต่อไปก็คือนี่หมูทองนะฮะ เอาละครับเนี่ยจะได้ในส่วนของ EXP จำนวนมากนะครับผม ผมรับทั้ง2 quest แล้วก็ไปตีมอนเลเวลห่างกันไม่เกิน 10 เลเวลนะฮะทำได้วันละครั้งนะครับผมเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเอามาส่งให้ดูนะฮะ ต่อไปผมนะเท่าพยากรณ์นะครับผม รับ quest ก่อน ขอแลกเปลี่ยนของขวัญนะที่น่าสงสัยกดนะครับผมโอเคถ้าผมเซียนขั้นที่2จะใช้เงิน20ล้านนะครับผมเงินก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับส่งเลยนะฮะ ฟืบ ได้กล่องของขวัญที่น่าสงสัย เปิดดูดิ ได้ยัน <laughs> ได้ยันนะครับผมมาโอเคนะผมของรางวัลที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ครับ โอเคต่อไปเลยนะครับผมก็กิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ต้องทำ15วันนะทำต่อเนื่อง15วันนะครับผมถึงจะได้ในส่วนของคลุมฟรีนะครับผม มาเลยครับ กวีนะฮะถักทอผ้าไหมนะครับผม เราขอยินยอมรับทั้ง2 quest ไปเลยนะฮะ ครับ วิธีทำ quest นี้ก็คือไปรวบรวมนะฮะรวบรวมกบฏกวีที่หายสาบสูญ10ชิ้นจากการตีมอนตัวไหนก็ได้นะครับผมเลเวลห่างไม่เกิน10เลเวลเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ ครบ10ชิ้นแล้วเนี่ยเรามาส่ง quest เราจะได้ผ้าไหม1ชิ้น นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราครบ15ชิ้นนะครับตรงนี้มันเขียนว่า10ชิ้นเนาะนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีผ้าไหม10ชิ้นเนี่ยเราสามารถแลกคลุมได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ quest ที่รวบรวมผ้าไหมเนี่ยทำได้วันละ1ครั้งนะฮะวันละครั้งนะครับผมสำหรับ quest นี้ก็คือทำได้ครั้งเดียวนะครับผมจะได้ คลุมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปทำ quest แล้วก็ลองมาส่งดูครับ โอเคครับผมตอนนี้ผม drop ของมาแล้วนะครับผมเป็นในส่วนของหมูทองแล้วก็ในส่วนของบทกวีที่หายสาบสูญ10ชิ้นนะฮะเอาละลองมาส่งหมูทองกันก่อนนะครับผม แล้วก็ส่งไปเลยครับพึบ จะได้ EP มาประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหครับ ประมาณ84ล้านนะครับผมส่วนค่าพิชิตศัตรูเนี่ยก็ได้มาประมาณ100กว่าล้านนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะอันนี้เป็นในเลเวล130นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่ง quest นี้กันครับ ที่พ่อค้าลึกลับนะครับผมส่ง quest 100กวีทอผ้าไหมนะครับผมจิ้มไป เรียบร้อยจะได้ผ้าใหม่มา1อันครับผมรวบรวมให้ครบ15อันแล้วก็จะสามารถแลกคุมฟรีได้นะฮะ ครับนี่ครับ quest 110นี่นะแต่ว่าต้องมี ผ้าเนี้ย15อันนะแต่ quest นี้ทำได้วันละครั้งเพราะฉะนั้นต้องมาทำทั้งหมด15วันนั่นเองนะครับผมโอ้โหฮะ แล้วก็ท้ายนี้ก็จะมี party buff สำหรับเซิร์ฟเวอร์ราชันมังกรครับผมฮะเป็น party buff 50% นะครับผม ส่วน เซิร์ฟเวอร์ฮอนบันกับเซิร์ฟเวอร์สวรรค์นะฮะจะเป็น party buff 30% นะครับผมก็คือจะ buff ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นั่นเองครับผมเริ่มเที่ยงคืน เอาแล้วผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังมีอันนึงครับผมนะฮะเช็คหวนคืน ใช่ครับเช็คหวนคืนสำหรับคนที่ไม่ on เกิน3เดือน สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะสมุดเช็คหวนคืนนะ คนที่ไม่ on เกิน3เดือนผม on ตลอดนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สร้างตัวละครใหม่นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ราชันมังกรก็จะได้แพ็คด้วยนะครับผมแล้วก็ได้คุมลูกเจี๊ยบสีชมพูด้วยนะครับผมเอาละหมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Saiber ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ